<coughs> สวัส <coughs> เดี๋ยว สวัสดีครับอ้าว ไม่ค้างแล้วเว้ย สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับมันอยู่เกม Toy Defense ไม่ได้เล่นมานานเลยเนี่ย มาเล่นมานานเพราะว่า เฮ้ย ค้าง ค้างหรือว่าอะไรวะ What the fuck ลองปิงเลยดีกว่า ฮัลโหล เปิดเน็ตแม่งเลย กูอัพโหลดคลิปอยู่ มา เรามาต่อเลยครับผม 23 24ยี่เท่าไหร่วะ หลัง24ไหมป่ะ จะเอายังไงก็ว่ามา โอ้ โอ้ กูเปิดเน็ตทีงี้ ก็ได้ ไง ขยับไม่ได้ครับผม น่ะ ก็ได้ <coughs> ไม่ให้กันเหรอ แล้วก็ เยี่ยม นี่ถึงอยู่ แบบนี้ถึงอยู่ ถึงอยู่ เอาแบบนี้ เดี๋ยว ถ้านี่มาไว้นี่มัน กล้องแบบนี้ เออ <coughs> เอารอบนี้ไม่เดินอ้อมเหรอ รอบนี้ยังไม่อ้อมเว้ย โอเค เร่งความเร็วไปก่อนนะครับ มีตัวทิ้งระเบิดแน่นอน เดี๋ยวก็ทิ้งแหละ แป๊บนึง นั่นไง อัปเกรด มาแล้วเว้ย ตรงนี้ ตรงนู้น ตรงนี้ <coughs> ตรงนี้แล้วก็อีก 20 บาทครับผม ซ่อม อัปเกรด จากไป ขอเร่งความเร็วแล้วกัน เอาทิ้งระเบิด <coughs> เยี่ยมครับผม สีเขียวมาว่ะ โอ้ย นู่นก็มี ถ้าเกิดอันนี้ เดี๋ยว ถ้างั้นจุดๆนี้ไฟหึง <coughs> หึงอยู่ อันนี้ไม่หึงไฟ อันนี้ไฟไม่หึง หึงอยู่นะ แต่มันหึงน้อยเดียว มันหึงนิดเดียวเอง แล้วก็เร่งความเร็วผม ป้องกัน เฮ้ยมันเข้าไปได้วะ คนเข้าไปได้ โอ้ย ไม่เป็นไรครับผม <coughs> เข้าไปได้ก็เข้าไป มันเข้าไปได้แล้วปล่อยมันเข้าไปครับผมเร่งความเร็ว เยี่ยม ชุดนี้ ระเบิดมา เร่งความเร็ว อัปเกรดเร่งความเร็วต่อ แป๊บนึง ปืนไฟ แล้วก็อัปเกรดแล้วก็เร่งความเร็วโอเค ไฟมันเข้าไปละช่างแม่ง อัปเกรดโจมตี โอ้ย เยอะเหมือนกันนะมันเข้าไปอ่ะ เผามันเผามัน เผามันมันเข้าไปได้อยู่ เยี่ยม ต่อไปเร่งความเร็ว แล้วก็อัปเกรดครับผม อัปเกรดไปก่อน <coughs> โอเคอัปเกรดอัปเกรด นี่ซ่อม เร่งความเร็ว โอเค สีเขียวมาครับผม นี่55โอเคได้ละ ทิ้งระเบิด โอ้ โอ้ เดี๋ยว มันก็เกินไปอะแบบเนี้ย เสริมมาหนึ่ง <coughs> อัปเกรด <coughs> ไม่ได้อีก อัปเกรดนี่ ทิ้งระเบิด อัปเกรด มันเข้าไปได้อีกแล้วว่ะ ต้องส่งเสริม อาหารไปก่อน มันทยอยเข้าไปได้อีกแล้ว เยอะเลยนะคราวเนี้ย เข้าไปอีกละต่อเนื่องเลยอ่ะ นี่อีก พอยังเว้ย มันเข้าไปอีกอะ มันส่งเสริมอ่ะ เฮ้ย23อัปเกรดโอเค นี่ก็ โอเคอัปเกรด อัปเกรดไปก่อน โจมตี อันนี้ก็อัปเกรดนะครับเร่งความเร็ว ต่อไปรถถังมาวะ เร่งความเร็วแล้วรถถังมา เครื่องบินก็มางานนี้ อัปเกรด โอเคเร่งความเร็วต่อไปเลยครับผม เร่งต่อไป เฮ้ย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 รถเข้ามา รถแม่งเข้าไปได้แล้ว โอ้ เผาเผาเผา เผายิงอีกไม่ อัปเกรด อะไรมาอีกรถ มาเว้ย รถซิ่งมา โอเคอัปเกรดก่อน เฮ้ย อัปเกรด ลุม โอเคได้ละอัปเกรด จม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  เครื่องไอ้บอลลูนก็มาเว้ย อัปเกรดอัปเกรด ทิ้งระเบิดเอ้าโจมตีอีก อัปเกรดอัปเกรด อัปเกรด โอเค อัปเกรด อัปเกรดต่อไป เร่งความเร็วผมรอบนี้ ในรอบนี้มีรอบไหน โอเคขอไปเมื่อกี้ เอ้ยเอ้ยแบตชักเวลโอเค ไหนอีกวะ นี่จะตายหาละ อัปเกรด อัปเกรดต่อไปอันนั้นได้ อัปเกรดอัปเกรดนี่ก็ไม่อัพนี่ไม่อัพอัปเกรดเร่งความเร็ว โอ้หางกูจะพังละ ถ้าเราเอาดาวไปเพิ่มมัน250จะเพิ่ม100ก็ได้นี่ ลูกถังเริ่มมาทางนี้เลย50ได้500เอาว่ะไม่ใช้ว่ะ <laughs> เครื่องบินมา โอ้โห เดี๋ยวก่อนดิ เครื่องบินจะเข้าไปได้ละ เครื่องบิน <coughs> เครื่องบินแม่งโหด เข้าไปแล้วอ่ะเครื่องบินอ่ะ โอ้ย รถถัง เอาไงดี โอเค ซื้อแล้วกันนะรอบนี้ แล้วก็ โอเค อัปเกรดต่อไป เครื่องบินร่วงแน่นอน เยี่ยม กะจังหวะไว้ดี ยังไม่ได้ แล้วก็เร่งความเร็วไปครับผม เอ้า เครื่องบินแม่งเข้าไปเฉย สองคันแล้วใช่ไหม สองลำแล้วนี่หว่า โอ้ แป๊บหนึ่ง โอเค มาต่อกันเลย อัปเกรด อัปเกรด เร่งความเร็ว โอเค อัปเกรดนี่ก็ อันนี้ โอเค เร่งความเร็ว ต่อไปครับผม อันนี้โจมตี ต้องใช้ความเร็วหน่อย ป้องกันไม่ให้เข้าไปหรอก เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ ลืมไปมีรถถังอยู่ 30 โอเค อัปเกรดไปครับผม เร่งความเร็วด้วย ทิ้งระเบิดก็อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรดให้หมด กด อัปเกรด อัปเกรดไป อัปเกรดก่อน อัปเกรด เผื่อชาติหน้า เผื่อวันหน้า โอ้ ทิ้งระเบิด คลิกบน เดี๋ยวขอช้าๆหน่อย หลง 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 ซ่อม นี่ 40 โอเค เยี่ยม แล้วก็ เร่งความเร็ว ใช่ เร่งความเร็ว อัปเกรด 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 เยี่ยม เยี่ยมไปเลย นี่ก็ อัปเกรดอีก อัปเกรดอีก อัปเกรด แล้วก็ 11 ครับผม นี่ก็ซ่อม ตรงนี้อัปเกรด นี่ก็อัปเกรดต่อไป ใช้ความเร็ว ใช้ความเร็ว โอเค นี่อัปเกรด นี่ก็อัปเกรด นี่อัปเกรด เดี๋ยว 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 โอ้โห โอ้เดี๋ยว มาเป็นข้างหน้าเลย เออ มาเป็นข้างหน้าอย่างนี้ ไม่ได้ครับผม มาอีกเร็วมาเร็วมา กดอยู่ตอนนี้ผมกำลังกดอุ้ย เดี๋ยวซ่อมมัน หมดยังวะอีกครั้งหนึ่งหมดยัง ที่กูใช้จะหมดยังหมดแล้วครับผม อัปเกรด อัปเกรดอัปเกรด เพิ่มความเร็ว ต่อครับผม โอเค350อัปเกรดฐานตอนนี้ฐานแม่งหัวใจเหลือ15พี่กากไว้อยู่ครับผม โอเคได้อีกป้อมหนึ่งละ มันทิ้งระเบิดใส่นี่อีก เครื่องบินปล่อยระเบิดเนี่ย เร่งความเร็วผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว มันทิ้งระเบิดก็ทิ้งนี่อีก โอ้ย โอเคโอเคโอเค เครื่องบินมาข้างล่างนี่ยิงถึงหรือเปล่า ถึงอยู่106 120อัปเกรด นี่โดนยิงแล้วก็เร่งความเร็วไป นี่ก็ซ่อม โอเคผมนี่60นี่ก็ซ่อม นี่ พ่นไฟแบบ เอาโหมาละมาละ รถถังคันเล็กนี่แหละ เล็งยิงเล็งยิง โอเคก็รอผม รอไปต่อรอต่อไป ยิงละมันยิงขยันยิง ยิงอีกวะยิงอีกยิงอีก โอ้ อัปเกรดโอเค อุ้ยเร็วเร็วเร็วไล่แห้งมารถถังคันเล็ก เร่งความเร็วอ่ะ พอได้พอได้ มาเป็นข้างหน้าอีกละ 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 ทิ้งระเบิดข้างบน แล้วก็ซ่อมนี่อัปเกรดนี่อีก โอเค นี่ก็ซ่อมซ่อม โอเคนี่ก็ซ่อม ซ่อม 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 โอ้โหแค่ part นี้แม่งถือว่านานนะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเดี๋ยว ใช้ก่อน ระเบิดเขามีให้ใช้ ดักง่ายแม่งเลยกู หมดยังวะรถถังก็ เอาใช้ให้หมดแม่งจะช้าเสียเวลา อะไรมาไหน รถมาเดี๋ยว กดตอนนี้ผมกำลังกดต่อเนื่องผมเร่งความเร็ว รถมาอีกทำลายรถก่อน เอาหมดแล้วชิบหาย โอ้ย ป้อมปืน เรามีมาชุดใหญ่ว่ะชิบหายละ มาชุดใหญ่เลยเว้ย โอ้ย นี่อัปเกรดไม่ได้ เร่งความเร็วครับผม ยิงอะไรก็เร่งความเร็ว17ครับ26อยู่ยังไง เฮ้ยโอเค เครื่องบินมา เรื่องความเร็วต่อเหมือนเดิม เรามีเฉยๆได้ เครื่องบินไม่ต้องเป็นห่วงละ อัปเกรดไปก่อน อะไรมาวะบอลลูน โอ้ มันจะทิ้งระเบิดแน่นอน พังไปก่อน โอ้ย มาละไม่ยิง ยิงแล้วเว้ย อัปเกรด ทิ้งแล้วว่ะ 20ว่าผม เร็วมากในครั้งนี้เร็วมาก แป๊บนึง โอเค โอ้ยลืมดูเดี๋ยว อัปเกรดนี่ก่อน เครื่องบินสกอป โอ้ยไม่ใช่ อัปเกรด ทำไงซ่อมอีก เครื่องบินเข้าไปได้ครับผม โอ้ยเข้าไปละจะเข้าไปละยิงเพื่อนยิงไหม ล่วงครับผมล่วง เร็วความเร็ว เอาเข้าไปได้ละ วางไว้อย่างนี้แม่งเลย วิ่งความเร็วโอ้โห ไปก่อ โจมตีอีกยิงอีก เอายิงอีกยิงอีกยิงอีก เอาอยู่อยู่ เอาอยู่อยู่เว้ย เอาอยู่เว้ยอัปเกรดที่เว้ย21ครับ26ครับผม นี่โอเคอัปเกรดเว้ยโอ้โหมาละ มาเลยเฮ้อเลยโอ้รักนี่ว่า รักนี่ว่ารักนี่ว่า ลุมยิงครับผมตอนนี้ณจุดๆนี้ฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ซ่อมซ่อมซ่อมรัวๆเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาก อัพนี่อีกเครื่องบินมาเว้ยเฮ้ย เฮ้ยรอบนี้เครื่องบินมาชุดใหญ่เลย อัปเกรด โอ้ยทิ้งระเบิดทิ้งระเบิดใส่นี่ อัปเกรดไม่พอเสริมอีกหนึ่งเครื่อง มาอีกไหมทิ้งนี่อีกนี่จะพังเลยเนี่ย อุ้ยโอ้โหเสียงกิ๊ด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 สีแดงมาสีส้มมาผม สีส้มมาใหม่ งดงามกว่าเดิม <laughs> งดงามกว่าเดิมสีส้มก็มาเว้ย โอ้ โอ้อัปเกรดอัปเกรด โอ้ยเดี๋ยวเร่งความโอเค25ผม สีแดงสีส้มมาอีกอะสีส้มกันเป็นคัน อีกลูกหนึ่งทิ้งระเบิดข้างบนนู่นละ โอ้ยเอาโอ้ RIP เลยเดี๋ยว RIP เลยเว้ย อันนี้เอา ขวามือ โอเคเรื่องความเร็ว นี่25ใช่ไหม โอ้ยโอ้ยรถถังแม่งโหด นี่ครับผมโอ้โหมาเป็นลำดับเลยสีม่วงเว้ย โอ้โหสีม่วงเว้ย ลุมยิงครับผมตอนนี้ณจุดนี้ฮะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่แป๊บนึง อย่าเพิ่งรีบเกินเดี๋ยวกำลังซ่อมอยู่ โอเคอัปเกรดอัพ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 โอเค โอ้อัปเกรดนู่นอัพอัพนี่อีกโอเคเร่งความเร็วอัพอัพ ไปซ่อมซ่อมโอเคซ่อมนี่ก็ซ่อม เยี่ยมครับผมเหลือแค่อันเดียวเหลือแค่คันเดียวสีม่วงนั่นน่ะใครขับวะอาเบะเหรอ บุ้ม เยี่ยม ของี้เสริมเยอะๆเลยจ้ะ กล่องเสริมกู แล้วก็ นี่เว้ย อันนี้เพิ่มเท่าไหร่500เหรอไม่อ่ะ โอ้ยถึงพันไหมถึง2,000โอ้ไม่ถึงเว้ยสีเขียวอีกกากอีกเอาเว้ยชิบหายละ ออกออกออก จะมาถึงด่านหิมะทั้งที เรามาอัพก่อนนะครับ ไม่ได้เล่นมานานเลยอัพนี่อัพนี่อันนี้ยังไม่ได้อัพ โอ้3,000ก็ไม่ถึง <coughs> ถ้าเกิดเราลองเร่งดูสักหนึ่งตา ถ้าเกิดเราออกดูอะ ลองเร่งหนึ่งตาครับผม หนึ่งตา หนึ่งตา เสียงอะไรวะ อันนี้หนึ่งตาครับผม เร่งหนึ่งตาเสร็จนะ โอเค ถ้าเกิดเราออกเกมอะ ถ้าออกเกมแล้วเข้าไปใหม่ ถ้ากากบาทแปลว่า อ๋อ มันเซฟให้อยู่ โอ้โห ระเบิด อือหือ เบิ่งชุยเลย โอ้ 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 กูจะพูดละ โอเค งั้น โอ้ เขา กูไม่ได้พูด สำหรับวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ไม่ต้องสงสัย กูไม่บอกเว้ย